เราจะไป วิ่ง เนี่ย เราจะไป วิ่งกัน น้องวิ่ง
เหนื่อยแล้ว
พี่ไม่วิ่ง อันนี้วิ่งจริงหรือเปล่า
วิ่งจริง
ไม่คือแบบว่า ไปถึงแล้วก็เดินกลับเลยหรือเปล่า เพราะว่าเดินก็คือไกลแล้ว อย่างนี้หรือเปล่า
วิ่ง จับเวลา
โอ้เราว่าละ
ฮาล์ฟมาราธอนพรุ่งนี้
เมื่อกี้มันไม่โฟกัส อุ้ยหัวแม่ง
หัวหนูเหรอ
หัวพี่
สะท้อน
<laughs> มีผู้เดินตามมาข้างหลัง
เด็ก
อืม
เขาบอกว่าเขาอยากกินราเมง
เหมือนนางจะเดินไปเซเว่นกันหรือเปล่า
เซเว่นอยู่ด้านหลัง
คลิปนี้คืออะไร
คลิปนี้คือ
สองผู้ชายล้วนๆ
ชื่นชม บ้านตำบลตำบลชินริม
แล้วพรุ่งนี้พี่ตามไปไหนต่อ
พรุ่งนี้พี่ก็จะนอนตีพุงอยู่บ้าน
เราก็หยุดถึงพรุ่งนี้
วันหยุดก็คือวันหยุดนอนนะคะ
มหาลัย
เอ๊ะพรุ่งนี้ทำอะไรกินดีนะเราซื้อกับข้าวไว้เยอะเลยในตู้เย็น
พี่ตามซื้อมาเยอะ
No ตั้งแต่ เมื่อวานไงที่สั่งมา คุณลุงตกใจค่ะคุณลุงหนีกล้องฉันไปเลย ประมาณว่าพวกแกถ่ายอะไรกันหรือ
คุณป้าบอก
เมื่อเช้าเดินมา เมื่อเช้าเดินมาตรงนี้ เขาแจกของให้เราใหญ่เลย
แจกอะไรคะ
อะไรนะแจกหน้ากากแล้วก็กระดาษทิชชู่อารมณ์แบบว่า ชวนคุณมาโบสถ์นะคะ
จริงๆหนูต้องเข้าวันนั้นแต่ก็คือไม่มีเวลา อ่านไบเบิลเอา
มาตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
ทำงาน
ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันนะเหมือนไหม
เหมือนกัน
อ้าวเหมือนกันก็เข้าได้
เข้าได้แต่ก็คือเราทำงานคือถ้าแบบ
อืม อืม
ไม่ติดว่าเหนื่อยเพลียเงี้ยตื่นเช้าเอาหกโมงเช้ามาเข้า
อืม
แต่ก็คือ นั่นแหละการนอนสำคัญกว่า
ใช่ วัยทำงานก็คือทุกคนนอนดีที่สุด เราก็ถ่ายแต่หน้าเราจะให้ดูบรรยากาศข้างๆ ร้านอาหารอาหาร
ตลาด
แถวบ้านไม่มีอะไรค่ะมีแต่ตลาด
ตลาดสดแบบเหมือนบ้านเรา
อืม
แต่สะอาดกว่า มีแมวตัวนึง เข้าตลาด
เราเห็นนอน เอาวิ่งหนีอ่ะไม่เห็นละ เดี๋ยว
บ้านของเรา
คลองพระโขนง
ฮะ
คลองพระโขนง
ได้เหรอ มันจะไม่เท่าคลองพระโขนง วันนี้คือมาเฝ้าน้องไปวิ่ง
หนูต้องดูทาง
<laughs> คุณเริ่มวิ่งจากตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอ
ไปแล้วนะ
เราจะไปรอคุณอยู่ตรงนั้น
โอเค
เราจะรอคุณอยู่ตรงนั้นนะ
แถวนั้น
ใช่ เราจะรออยู่ตรงแถวนี้
ได้ระวังจะไปแล้ว
อืม เขาจะขึ้นสะพานไปแล้ว ทำไมยังไม่มา ไหนบอกว่าจะวิ่งสามรอบ เราอยากไปดูไฟตรงนู้น ดูสภาพหน้าคนวิ่งเสร็จแล้ว
อ่า
เดินไปกี่รอบ
อะ
เดินไปกี่รอบ
เดินไป สามยก นอกนั้นวิ่งหมดเลย พอขารู้สึกไม่มีแรงก็จะเดิน
<laughs>
แรกๆก็ยืดเส้นยืดสาย พอใกล้ห้ากิโลก็คือขอเดินแล้วกัน สรุปคือ สี่สิบสองนาที
ไม่ไหวอ่ะ
เยอะกว่า หลายๆปีที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาสถิติมันจะไม่เกินสามสิบ ปีนี้ก็คือสี่สิบสองเดี๋ยวเอาใหม่ เพิ่งเริ่ม
นี่คือแบบว่าถ้าให้ไปวิ่งด้วยคือตาย
หนูจะลากเจ้อะ
ตายตั้งแต่สิบเมตร
หนูจะเอาเชือกผูกเอวเจ้ไว้แล้วก็วิ่งลากเลย
บอกเลย บอกเลยเพราะว่าอะไร แค่หน้ากากก็ตายแล้วไหม
โอ้ยแบบบางคนเห็นใส่เสื้อแจ็คเก็ตเห็นว่าเจ้วิ่ง
อืม ตุยค่ะ ตุย ตุย บอกเลย
แล้วบางคนผู้หญิงบางคนเดินแบบเดินเหมือนอยู่แคทวอล์กอะไม่วิ่งนะนางเดิน
อืม
เดินแบบบิดบิดอะคือนางสวยไงนางก็เลยเดินบิดได้
อืม โอ้ย เขาเดินเร็วหรือเปล่าเธอ เขาเรียกว่าเดินเร็วหรือเปล่า
ไม่เร็วเลย เดินแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย
อืม
เราก็ใส่แบบเป็นเสื้อแบบเสื้อกล้ามป้าสีขาวอะ
อืม
แบบเสื้อกล้ามแบบเหมือนทหารสีขาวอะ
อืม
แล้วก็แจ็คเก็ตแบบปล่อยไหล่แบบเหมือนน้องลิซ่าร่วงลงข้างหนึ่งอะ
เขาก็อยากจะอากาศดีบนไหล่หรือเปล่า
แต่นางสวย
อืม
โอ้
เอ้ยแต่ทำไมฉันไม่เห็นใครเลย เมื่อกี้นั่งคอยคือไม่มีเลย
เจ้ไม่หันหลังให้เขาหนูวิ่งกลับไปกลับมาอยู่แถวนั้นเจ้ก็มองไม่เห็นหนู
มา อ๋อจริงเหรอ อ๋อ วิ่งอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่
ตาย ฉันก็ว่า เอ๊ะ มองอยู่ข้างหน้า เอาข้างหน้านี่คือเขาปั่นจักรยานกัน
ไม่งั้นหนูโดนคนลุงปั่นจักรยานด่าเคยเป็นอย่างเงี้ยกับอีเหยินที่ยองจินไงเดินลู่จักรยานลุงบอกตรงนี้ไม่ใช่ทางเดิน
หันปลุกแสงวัน การใช้ชีวิตในเกาหลี อยู่ยังไงให้ชิล อยู่มาหลายปีแล้วต้องชิล ถามว่ากินกับข้าวอะไร
ข้าวมันไก่ค่ะ
อาหาร อาหารเกาหลีกินหรือเปล่า ไม่ ทำกับข้าวไทยกินตลอด คือปีปีแรกบอกเลยว่าเออโอเค กินอาหารเกาหลีโอเค
ใช่หมูย่าง
พอสักประมาณเริ่ม
ไก่ทอด
เริ่มเข้าปีที่สอง
มันเบื่อเนาะ
อืม
มันจะแบบ
คือเหมือนมันเดิมๆอ่ะ
ไม่ก็คือแบบอาหารกับข้าวอย่างเงี้ยมันก็จะใส่โคชูจังทุกอย่างเลย
อืม
มันไม่ได้หลากหลายเหมือนอาหารบ้านเราที่มีแกงส้มแกงเผ็ดผัดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานย่างเย่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม
มีลาบของบ้านเราอะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็น
คือพอใช่ คือพออยู่ไปสักพักหนึ่งคืออาหารเกาหลีคือเป็นอะไรที่แบบคือแบบเบื่อมาก
เกี่ยวทุกความทุกความทุกความถ้าเป็นสิงคโปร์ก็คงแบบ
วิดีโอค่ะตอนค่ะทุกคน เจอ
เมื่อกี้เจอแบบ
เจอคุณลุง นี่โควิดอยู่นะ คิดว่าไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้นี้วิดีโอ ตัดไปพอดี คือแบบว่า <sighs> เราไม่อยากพูดถึง เสียงดังมาก
ไม่ไหว
อันนี้คือร้านซักผ้า
ต้องพาเขามา
หืม
วิธีการซักผ้า
<laughs>
แบบหยอดเหรียญหรือว่าใช้บัตรก็ได้
เอาจริงไหม คือทำไม่เป็น
เหมือนกันพยายามถามไอ้แกนอยู่
<laughs> คือ คือเคยไปทำแล้ว ตอนนั้นอยู่ที่แถวแถวอยู่ที่หอเก่า
แถวบ้าน
อยู่ที่หอเก่าคือเคยทำแล้ว
อ่ะ
อันนั้นคือ คือหยอดเหรียญโอเคก็โอเคแต่ไอไออย่างเงี้ย ไอที่เปิดใหม่ๆเนี่ยยังไม่เคยลองแต่เดี๋ยวยังไงต้องมาลองอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวจะเอาผ้า
อืม ผ้าห่ม
ผ้าห่มมาซักอืม
โอ้อาจจะโทรเรียก น้องเหยิน มาซักผ้าให้หน่อย
<laughs> มาช่วยอะ มาช่วยใช่ไหม
<laughs> เรียกแฟนมาซักผ้า
คือปกติอะบ้านเก่าอะคือหลังบ้านอะมันจะมีร้านที่เขารับซักเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าเออไม่ต้องมาเคยแบบหยอกเหรียญอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย อืม
วิเย็นวิ่งเสร็จแล้ว
เหงื่อมันออกไง
เหมือนจะชนหนู
ไม่ชอบ เขาเห็นเราอยู่
คือ ไม่บางทีก็แบบ จะรอดไหมวะเพราะมอไซค์ที่แบบแพตันเนี่ย
อืม แถวบ้านเหมือนจะมืดนะ ประหยัดไฟ ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
แคสเทิลพี่ปาล์ม
ใช้เวลา เดินมาถึงบ้านเรา
เนี่ยเห็นไหมพาพี่ปาล์มไปก็เหมือนออกกำลังกาย
ๆสองนาที ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน บายบาย